ใครจะไปรู้ครับว่าค่างวดถูกเกินไปอ่ะมันจะไม่ใช่เรื่องดีครับ นี่ล่าสุดเลยนะ มี เอฟ ซี ในช่องนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาไฟแนนซ์เขาเซ็นสัญญาไฟแนนซ์รอบแรกนะครับ แล้วก็ผ่อนไปแล้วประมาณ ห้า ปีนะครับ อยู่ดีมีไฟแนนซ์จากไหนไม่รู้โทรเข้ามานะครับ บอกว่าลูกค้าต้องเซ็นสัญญาไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่อนแล้ว ห้า ปีผ่อนไม่จบ ต้องผ่อนต่ออีก สาม ปี ก็เลยวันนี้ขออนุญาตออกมาเตือนภัยนะครับ หัวข้อว่าเตือนภัยค่างวดถูกนะครับ ทำไมค่างวดถูกถึงไม่ดีนะถึงต้องระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกยี่ห้อนะ ไม่ได้เฉพาะโตโยต้านะครับ จะมีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งผมเอ่ยชื่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปออกมาแล้วรอบนึง แต่ผมไปเอ่ยชื่อโปรแกรมกับชื่อไฟแนนซ์นะฮะ เลยโดนทางโตโยต้าสั่งลบนะฮะ วันนี้ผมเอ่ยชื่อเขาไม่ได้นะ เอาไว้ถ้าใครอยากรู้ทักทักไลน์เข้ามาแล้วกันลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิปนะครับเอ่อมันมีโปรแกรมอยู่โปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่เขาแบ่งยอดจัดรถยนต์นะฮะออกเป็นสองก้อนนะครับ ก้อนแรกเนี่ยอาจจะอยู่ที่สักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอามาผ่อนก่อนนะครับ มันเลยทำให้ค่างวดถูกกว่าปกติ ถูกกว่าที่อื่น ถูกกว่าชาวบ้าน จนลูกค้าบางคนแบบ ตาโตไงตาโตค่างวดถูกจังถูกกว่าที่อื่นที่ผมเช็คมาทั้งหมด ไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วนะครับ จองเลยนะฮะความโลภเข้าครอบงำนะฮะ มันก็เลย เป็นจุดขายของโปรแกรมนี้ก็คือค่างวดจะถูกกว่าปกตินะครับ แล้วผ่อนไปสักห้าปีเนี่ย มันจะมีไฟแนนซ์โทรหานะฮะนัดเซ็นสัญญาไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งเพื่อมาผ่อนอีก สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ มันเลยกลายเป็นว่าผ่อนแล้วผ่อนอีกผ่อนไม่หมดสักที แล้วบอกก่อนเลยนะ ว่าถ้าใครโดนโปรแกรมนี้เข้าไปนะครับ ผ่อนไปอีกห้าปีถูกต้องไหม อยู่ดีมีไฟแนนซ์โทรเข้ามาบอกบอกว่าต้องเซ็นสัญญาไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งนะฮะถึงตอนนั้นน่ะ พนักงานขายไม่รู้หายไปไหนแล้วพี่ นะฮะหาตัวไม่เจอแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องระวังตั้งแต่วันออกรถนะสำคัญมากนะครับครับจริงๆโปรแกรมเนี้ย มันมีข้อดีนะฮะของมันก็คือ ลูกค้าบางคนที่ทราบแล้วนะฮะบางหลายๆท่านแล้วกันอ่ะต้องการใช้โปรแกรมนี้ก็มีเพราะมันมีข้อดีอยู่เรื่องหนึ่งคือณวันเนี้ยณสามปีนี้ห้าปีแรกนะครับมันจะได้ค่างวดถูกก่อน อนาคตฉันกำลังจะรวยฉันกำลังจะมีตังค์ฉันขอผ่อนถูกก่อน แต่อนาคตฉันมีเงินจ่ายอะนะครับ ประมาณว่าวันเนี้ย ฉันสนใจแค่ค่างวดถูกอย่างเดียวดอกเบี้ยจะแพงช่างมันต้องผ่อนยาวแค่ไหนช่างมันต้องผ่อนแล้วผ่อนอีกช่างมันจะมีลูกค้าประเภทนี้อยู่นะฮะโปรแกรมนี้ถึงถูกผลิตออกมา ให้ลูกค้าได้จัดไฟแนนซ์กันนะครับ พนักงานขายที่เขาแจ้งลูกค้ามันก็ดีไปครับแต่ผมเจอ เอฟ ซี ในช่องเนี่ยไม่รับทราบนะครับไม่มีการแจ้งจากพนักงานขายไม่รับทราบเลยว่ามีโปรแกรมนี้อยู่หรือว่าโดนใช้โปรแกรมนี้ นะฮะก็เลยต้องออกมาเตือนกันว่าให้ระวังนะครับวิธีตรวจสอบนะครับมีอยู่ว่า วันที่ไฟแนนซ์เข้าไปเซ็นสัญญานะฮะคุณถามไฟแนนซ์ไปเลยว่าโปรแกรมที่กำลังเซ็นอยู่เนี้ย ผ่อนรอบเดียวจบใช่ไหมไม่มีการแบ่งยอดจัดออกเป็น สองสาม ก้อนใช่ไหมถามไปเลยไอ้ marketing ไอ้พนักงานไฟแนนซ์ที่เข้าไปหาคุณนั่นแหละที่เขาเอาเอกสารกระดาษไปให้คุณเซ็นน่ะคุณถามเขาไปเลยนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบได้อีกอีกครั้งหนึ่งก่อนออกรถนะฮะมันจะมีเอกสารที่เรียกว่า พี โอ Finance ก็คือใบอนุมัติของ Finance เป็นอ่า paper กระดาษ เอ สี่ ขาวๆนะฮะอาจจะส่งไลน์มาให้ปริ้นส่งแฟกซ์มาแฟกแฟกมันเก่าไปแล้วเนอะอาจจะส่งไลน์มานะครับให้พนักงานขายแล้วพนักงานขายก็ปริ้นออกมาได้เราขอพนักงานขายดูก่อนออกรถได้ในเอกสาร พี โอ อนุมัติใบนี้เนี่ยจะมีบอกไว้ว่า ยอดจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่ นะครับยอดดาวเท่าไหร่แต่ยอดดาวเดี๋ยวนี้มัน มันไม่ค่อยซีเรียสแล้วเพราะเดี๋ยวนี้มีทั้งประกันค่างวดมีทั้ง fixed amount ยอดดาวมันไม่ค่อยตรงแล้วนะฮะเอกสารตอนนี้ถ้าจะให้ดูให้ดูที่ค่างวดกับยอดจัดชัวร์สุดนะครับ ตัวค่างวดเนี่ยมันจะถูกมากๆถูกใจเราแหละถูกใจลูกค้าแหละแต่ยอดจัดคุณอย่าลืมนะมันต้องใกล้เคียงกับความจริงสมมติถ้าราคารถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณดาวไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดจัดต้องเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับเปอร์เซ็นต์คิดเป็นเนาะลองไปกดเครื่องคิดเลขดูนะฮะสมมติราคารถ หกแสน นะครับ ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกแสน ก็คือ หกหมื่น เป็นต้นนะครับสมมติถ้าเราดาวดาวเอาราคารถ หกแสน เลยแล้วกันนะสมมติราคารถ หกแสน นะครับดาวไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกหมื่น ยอดกู้หรือยอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า ห้าแสนสี่หมื่น บาทถูกต้องไหมฮะ หกแสนลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลบ หกหมื่น เหลือ ห้าแสนสี่หมื่น ถ้ายอดจัดมันเหลือไม่ถึง ห้าแสนสี่หมื่น นะครับ แบบต่างกันเป็นแสนอย่างเงี้ยคุณสงสัยไว้ก่อนเลยคุณโดนโปรแกรมโปรแกรมแบ่งชำระแล้วกันอะโปรแกรมแบ่งผ่อนผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะผมเอ่ยชื่อโปรแกรมไม่ได้ นะครับ ถ้าเกิดคุณเห็นยอดจัดคุณน้อยกว่าปกตินะฮะคุณแย้งพนักงานขายเลยวันนี้ผมไม่เซ็นรับรถนะคุณอธิบายมาว่าทำไมยอดจัดมันหายไปตั้งเยอะผมโดนโปรแกรมแบ่งชำระหรือเปล่า ผมอยากผ่อนรอบเดียวจบๆไม่อยากมานั่งผ่อนหลายๆรอบเซ็นหลายๆรอบ ไม่อยากมาโดนดอกเบี้ยแพง ไม่อยากมาผ่อนยาวๆเจ็ดแปดปีเก้าปีกว่าจะหมดโอ้โหผ่อนยันลูกบวชนะครับ นะโปรแกรมนี้มันก็มีข้อดีแหละอย่างที่ผมบอกคือลูกค้าที่อนาคตกำลังจะรวยอยากสบายก่อนลำบากทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสไตล์สไตล์โปรแกรมเขาจะเป็นสไตล์นี้นะครับ ก็ วันนี้มาเตือนประมาณนี้นะฮะ ทุกทุก ทุกทุกโปรแกรมแหละมันมีข้อดีกับข้อเสียของมันแต่ผมไม่ค่อยชอบโปรแกรมเนี้ยผมว่าข้อเสียมันเยอะกว่ามันผ่อนผ่อนแล้วผ่อนอีกอะผ่อนไม่หมดนะครับมีทุกยี่ห้อนะ ย้ำก่อนว่ามีทุกยี่ห้อนะครับก็ลองดูว่าค่างวดของคุณเนี่ย ถูกกว่าปกติหรือเปล่านะฮะคุณเช็คกันสามสี่ที่มันควรจะใกล้เคียงกันหรือต่างกันไม่มากถ้ามีที่หนึ่งมันโดดออกมาเลยเนี่ยถูกกว่าชาวบ้านแบบลิบลับเลยห่างกันเยอะมากอย่างเงี้ยสงสัยไว้ก่อนเลยโดนโปรแกรมแบ่งชำระโดนโปรแกรมแบ่งผ่อนหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เอามาฝากประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโตโยต้าพาทัวร์ให้เหลงด้วยนะครับแล้วผมจะนำของดีมาฝากอีกนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ